ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะฮะและในคลิปนี้นะครับเรายังอยู่กับไฟ ที่เป็น LED นะครับของ Perfect EXIA DABAN นะครับแต่ตรงนี้มี2กล่องนะ มันไม่ได้แถมมาทั้ง2กล่องนะครับต้องอธิบายให้ฟังก่อนก็คือกล่องสีน้ำตาลทางด้านซ้ายมือผมเนี่ยก็คือกล่องที่มากับตัวงานเลยนะฮะจะเป็นไฟของ DABAN นะครับตัวนี้ส่วนกล่องสีขาวนะครับกล่องนี้ที่เขียนว่า LED unit นะฮะคือกล่องที่ซื้อเพิ่มต่างหากนะครับมันไม่ได้แถมมานะตัวนี้เป็นไฟของ MJH นะครับก็กล่องเนี้ย คุณบิวเขาให้ผมใส่ไฟของ MJH นะครับเพราะว่ากล่องนี้มันมีรีโมทนี่กล่องนี้มันมีรีโมทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ากล่องนี้มันเป็นยังไงนะครับแต่เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะต่อไฟของ DABAN ตัวนี้ให้ดูก่อนละกันนะครับ เรามาเริ่มดูกันที่กล่องแรกกันนะครับก็คือกล่องที่มากับตัวงานนะฮะ กล่องนี้มันจะปุที่ข้างกล่องว่า00นะครับไม่ใช่ double O นะเป็นเลข0นะฮะ2ตัวนะครับ เปิดเลยนะฮะภายในกล่องนะครับจะบรรจุไฟมาด้วยกันทั้งหมด5ซองนะครับ3 4 5และก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นกล่องนะครับ ก็แต่ละซองนะครับจะมีตัวอักษรกำกับเอาไว้นะฮะว่าเป็นอะไรบ้างอันนี้ซอง A นะฮะซอง A นี่มีไฟมาให้2ชุดด้วยกันนะครับซอง A และก็ซอง B นะครับจะเป็นไฟชุดเดียวที่เป็นลักษณะเหมือนเตา GN Drive นะครับซอง B แล้วก็ซอง C อยู่ไหนวะนี่ ซอง C นะครับจะเป็นไฟ2ชุดเช่นกันนะฮะ มี2เส้นนะครับ แล้วก็ซอง D ก็จะเป็น2ชุดเหมือนกันนะแต่มีไฟเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ซอง E นะครับจะเป็นเหมือนไฟที่เป็นศูนย์รวมของตัวมันนะฮะเพราะว่ามันมีสายให้เราต่อด้วยกันเนี่ยอีก 5-6 สายด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะแกะมาดูนะฮะ ก็เริ่มจากห่อ F ก่อนแล้วกันนะครับห่อ F เนี่ยเป็นกล่องใส่ถ่านอัลคาไลน์นะฮะ ซึ่งในห่อเนี่ยมันจะมีที่งัดมาด้วย1อันนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอาไว้งัดอะไรนะฮะขอแยกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตัวกล่องนะครับจะมีสายไฟ2เส้นนะฮะแบบนี้ คือต้องบอกก่อนว่าคนที่จะซื้อมาต่อแล้วกลัวว่าต่อไฟยากอะไรตัวนี้ต่อไม่ยากนะฮะเพราะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหมือนปลั๊กนะครับตัวผู้ตัวเมียนะฮะเนี่ยขาวๆเนี่ยเป็นเหมือนปลั๊กนะฮะเสียบปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ ก็ดูกันต่อนะครับตัวกล่องนะฮะจะมีสายไฟ2เส้นด้วยกันนะฮะเส้นนี้นะครับจะต่อเข้ากับ ไฟชุด E นะครับชุดนี้นะฮะแต่เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับแล้วส่วนอันเนี้ยมันจะต่อ กับตัว B นะฮะแต่มัน ที่ผมนั่งดูอ่ะตัวเนี้ยมันต่อเข้ากับ Action Base นะฮะซึ่งมันทำงานยังไงตรงเนี้ยผมยังไม่รู้นะครับก็อันนี้เอาไว้ดูตอนผมประกอบเสร็จแล้วละกัน อันนี้จะให้ดูแต่ไฟก่อนซึ่งผมจะใช้สายนี้นะครับ นะ ตัวกล่องนะครับตัวกล่องเปิดได้นะครับ นี่ กล่องเนี่ยมันจะมีที่ใส่ถ่านทั้งหมด4ก้อนด้วยกันนะครับถ่านที่ใช้นะครับจะเป็นขนาด 2A นะครับ4ก้อนนะครับแล้วก็ด้านข้างจะมีสวิตช์ on off นะฮะนี่นะฮะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่แล้วก็ปุ่มกลมๆเนี่ยเป็นปุ่มเปิดไฟอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งผมเทสดูแล้วกล่องนี้นะครับมันมีการเล่นไฟทั้งหมด5โหมดด้วยกันนะฮะ แต่ตอนนี้ ผมจะไม่ใช้ถ่านนะครับผมจะใช้การเสียบ อะแดปเตอร์นะครับของโทรศัพท์ซึ่งกล่องนี้มันทำมา นี่มันมีรูเสียบมาให้นะครับซึ่งเราสามารถใช้ ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือเนี่ย เสียบได้เลยนะครับที่เสียบมันนะครับที่เสียบมันตัวนี้มันจะใช้ หัวเดียวกับตัวชาร์จของพวกซัมซุงนะฮะ ประมาณนี้นะ ว่าแล้วเดี๋ยวผมต่อให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะฮะเอาซอง E มาก่อนเราแกะซอง E กันก่อน เพราะซอง E นี่มันสำคัญที่สุดนะฮะ เพราะว่าซอง E เนี่ย มันจะเป็นตัวที่จ่ายไฟไปทั้งตัวมันเลยนะครับ ลักษณะมันจะเป็นเหมือน ตัวคนเลยนะฮะเดี๋ยวผมเอากระดาษกาวติดกับพื้นเลยดีกว่า เพื่อสะดวกในการดูนะฮะผมจะเอาไฟ ผมจะเอาไอ้เนี่ยติดกับพื้นไปเลย นี่นะครับ นี่คือซอง E นะฮะไฟมันจะมีลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งด้านบนเนี่ยสั้นๆเนี่ยให้เราเอาซอง A นะครับ ไปเสียบด้านบนนะฮะ โดยที่ซอง A เนี่ยมันให้มา2ดวงก็จริงนะครับแต่มันใช้แค่ดวงเดียวนะฮะ นี่ในนี้มันให้มาทั้งหมด2ชุดแบบนี้นะครับสำหรับซอง A นะก็ใช้แค่อันเดียวนะครับอีกอันนึงก็ถือว่าเป็นอะไหล่เก็บเอาไว้แล้วกันนะครับ วิธีเสียบนะครับให้สังเกตสายสีเหลืองนะฮะให้สายสีเหลืองเนี่ยมันหันไปทางเดียวกันนะครับ นี่แค่นี้เองง่ายๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะฮะเอาซอง B นะครับซอง B มาที่เป็นเหมือนเตา GN เนี่ยออกมาก่อน <laughs> ซอง B นะครับให้มาเสียบกับตรงกลางนี่เลยนะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะ เอาออกมาดู ก็คงไม่ต้องดึงออกมาดูนะขี้เกียจติดใหม่นะครับก็พูดง่ายๆนะมันจะมี ก็สังเกตง่ายๆนะครับมันจะมีที่เสียบของมันเป็นเขี้ยวมันอยู่แล้วนะครับ คือถ้าคุณเสียบผิดด้านมันก็จะเสียบกันไม่ลงเลยนะครับ นะ ต่อไปก็เป็นซอง C นะครับซอง C แกะออกมา ก็ในส่วนของซอง C นะครับจะเป็นไฟ2ชุดแบบนี้ด้วยกันนะครับ ให้เสียบกับสายข้างล่างนะฮะที่เป็นลักษณะเหมือนจะเป็นขามันนะตรงเนี้ย แน่นะฮะ แต่ผมว่าติดกาวอีกหน่อยดีกว่า จะได้เห็นชัดๆ ตรงนี้แล้วกัน ยังอยู่ในกล้องเนาะ อึ๊บ และอีกข้างหนึ่ง <laughs> อ่ะแล้วสุดท้ายนะครับก็จะเป็นซอง D นะครับซึ่งเป็นในส่วนไฟที่เป็นในส่วนของแขนนะครับมันก็ให้มา2ชุดเช่นกันนะครับแบบนี้ นะฮะ ก็ในส่วนของแขนนี่จะมี3ช่วงเลยทีเดียวนะครับ ติดตั้งเข้าไปเลย คือถ้าใครกังวลว่าเอ้ยมีไฟต่อยากอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ทำมาแบบนั้นนะคือมันทำมาสำเร็จเลยนะเราแค่มาจับเสียบกันนะครับซึ่งในคู่มือก็มีบอกนะครับว่าตรงไหนเสียบอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่ะและสุดท้ายนะครับกับตัวกล่องนะฮะให้เราเอาสาย คือมีสาย2เส้นใช่ไหมสายข้างหนึ่งที่เป็นหัวอย่างเงี้ยนะครับเอาแยกไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เอาสาย ที่เป็นสายเดี่ยวๆเนี่ยที่เป็นหัวปลั๊กเหมือนกันเนี่ยเข้ามาเสียบกับรูนี้นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมขอจัดสถานที่นิดนึง แล้วต่อไปนะครับผมจะใช้สายชาร์จนะครับที่หัวมันเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นหัวที่ใช้เสียบกับ Samsung อ่ะซะมากกว่านะครับพวกโทรศัพท์ Android ทั้งหลายแหล่นะครับหัวมันจะประมาณนี้นะครับ ก็ที่กล่องนะฮะเขาทำมาให้เรามีที่เสียบอยู่แล้วนะครับนี่เสียบเข้าไปเลย เรียบร้อย เอาละฮะเราจะได้โชว์ไฟแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่กล่องนะครับให้ดูตรงนี้ก่อนมันจะมีสวิตช์ on off นะครับให้เราเปิดไปที่ on กันนะฮะ นี่แล้วเดี๋ยวเราจะทำการเปิดไฟด้วยการใช้ปุ่มนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะปิดไฟหน่อยเพื่อให้เห็นไฟชัดๆนะฮะ ก็เอาละฮะเราก็มาดูกันนะครับว่าไฟของ DABAN เนี่ยมันจะสวยแค่ไหนนะครับก่อนอื่นก็เปิดสวิตช์ก่อนเลย นี่นะครับแล้วต่อไปนะฮะเราก็จะกดสวิตช์ตรงนี้กลมๆที่ผมให้ดูไปนะ ก็ไฟตัวนี้นะครับมันจะเล่นได้ทั้งหมด5 step ด้วยกันนะครับเรามาดู step แรกกันเลยกด1ทีครับ จะเห็นได้ว่าเตา GN Drive เนี่ยกลมๆเนี่ยทำงานกับในส่วนหัวนะครับนี่คือ step ที่1นะครับมันจะเปิดไฟเพียงแค่นี้นะครับ ต่อไปมาดู step ที่2นะครับ คือกดลงไปอีก1ครั้งนะครับสวิตช์เดิมไฟทั้งหมดจะทำงานนะครับซึ่งจะสังเกตได้ว่าในแต่ละช่วงเนี่ยจะมีทั้งไฟสีฟ้าและเขียว ออกมาพร้อมกันเลยนะครับ แล้วมันก็จะสว่างแบบเนี้ยนะครับค้างเอาไว้นะฮะ ต่อไปนะครับดู step ที่3นะครับกดไปอีก1ครั้ง ให้สังเกตกันดีๆนะครับมันจะมีแสงสีแดงแซมเข้ามาเรื่อยๆนะฮะเห็นไหม ซึ่งพอสีแดงเนี่ยตามทฤษฎีสีมันผสมกับสีฟ้าเนี่ยมันจะกลายเป็นสีออกม่วงๆนะฮะ นะฮะสังเกตไหม ไฟมันจะออกแบบม่วงๆชมพูชมพูอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ทำให้ไฟมันมีมิติมากขึ้นนะครับใน step ที่3นะฮะ ส่วน step ที่4นะครับ กดอีก1ครั้ง นี่มันจะเน้นสีแดงให้มากขึ้นนะครับใน step ที่4นะครับเห็นไหม มันจะส่องสว่างด้วยสีแดงๆออกชมพูเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังเขาเรียกอะไรมันยังเล่นแสงในตัวเองก็คือมันจะแบบว่ามีการเหลือบสีน้ำเงินนะครับเข้ามาสีเขียวเข้ามาทำให้ไฟมันดูแบบว่าไม่ได้ติดนิ่งๆอ่ะ มันดูเหมือนกับมันขยับ มันมีการขยับเขยื้อนของมันเองดูนะครับ แล้วก็ยังสังเกตว่าไฟตรงหน้าอกไอ้ตรง GN Drive เนี่ยยังเป็นสีเขียวแซมอยู่นะ ยังไม่ได้เปลี่ยนไปนะ แล้ว step สุดท้ายนะครับก็คือ step ที่5นะครับกดไปเลยอีกทีนึง ทุกอย่างจะดับลงและติดขึ้นมาเองนะครับ โดยทำการเริ่มตั้งแต่ step ที่1ติดที่ GN กับหัวนะครับแล้วเดี๋ยว มันจะทำการ run ระบบเองเลยตั้งแต่ step 1ไป2ไป3ไป4นะครับวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่อันนี้แบบที่2มาแล้วนะฮะ อันนี้คือไฟรูปแบบที่2นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับมันจะเริ่มมีสีแดงแซมออกมานะครับ นานหน่อยเนาะ เพราะอันนี้เป็นการปล่อยให้มันรันระบบไปเองนะครับ คือถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบแบบมองตอนเปิดไฟอะผมว่ามันจะฟินๆนะ <laughs> เพราะว่าไฟมันจะเปลี่ยนไปเองนะครับ นี่เริ่มมีสีแดงออกมาแล้ว อันนี้เป็น step ที่3นะครับ จะมีสีแดงแซมๆมานะ แล้วเดี๋ยวสักครู่มันจะเข้าระบบที่4ก็คือจะมีสีแดงมากขึ้นนะครับ นี่มาแล้วนี่ก็จะเน้นไปที่สีแดงเลยนะครับ ถ้าใครเอาตัวนี้ไปทำสีแบบเป็นโหมด handsome นะ มันก็จะแบบเข้ากันดีนะสำหรับไฟสีนี้นะครับ ก็คือเนี่ยไฟมันจะวิ่ง4 step แบบนี้วน loop ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะปิดเครื่องมันนะฮะ ก็นี่นะครับอันนี้ก็คือไฟของ DABAN นะก็รวมๆแล้วอ่ะแค่แบบนี้มันก็สวยแล้วถูกไหมแต่เดี๋ยวดูไฟของ MJH นะครับมันมีลูกเล่นเยอะกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เอานะฮะต่อไปเราก็มาดูไฟของ MJH นะครับก็ไฟตัวนี้นะครับมันทำมาเพื่อ EXIA เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาแปลงอะไรเลยนะฮะก็คือซื้อมาแล้วก็ใส่มันเข้าไปเลยนะครับก็เรามาดูกันเลยว่าหน้าตานะครับมันจะเป็นยังไง อ๋อต้องบอกก่อนว่ากล่องมันอะด้านหลังอะมันจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวงานนะครับตรงนี้ผม เท่าที่แปลใช้ Google แปลมันก็บอกรายละเอียดแล้วว่ามันสามารถใช้ USB ในการชาร์จอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไฟนะฮะ มันก็จะมีโหมดนะครับที่เป็นในส่วนของหัวก็คือที่มันเขียนว่าตัว H นะครับจะเป็นหัวนะครับและตัว B ก็เป็น body นะครับ GN ก็คือตรงเป็นเตานะฮะแล้วก็อันนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับส่วนไอ้3อันเนี้ยที่เป็นคล้ายๆกับรูป คลื่นชีพจรอ่ะ มันจะเป็นการเล่น ไฟนะครับหมายถึงว่ามันจะเป็นการสั่งการให้ระบบมันรันแบบเขาเรียกอะไรแบบ auto อ่ะนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าอธิบายไม่ถูกนะครับ เปิดกล่องเลย กล่องก็บรรจุมานะครับจะมีตัวไอ้พลาสติกใสๆเนี่ยแพ็คมาอย่างดีนะฮะ นี่นะครับ เปิดออกมานะครับก็จะมีตัวรีโมทนะ1อันแน่ๆนะครับ แล้วก็เป็นชุดไฟ ที่ เขาประกอบมาแล้ว ก็คือจะบอกว่าไฟตัวเนี้ยกับของ DABAN อะลักษณะเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้แยกซองมาเขาประกอบให้เรามาเป็นเซตเลยนะครับ แล้วต่อไปก็เป็นกล่องนะฮะ ก็ต้องบอกว่าหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับกล่อง หน้าตาภายนอกเนี่ย คล้ายกันหมดเกือบทุกอย่างนะครับมีที่ใส่ถ่านอัลคาไลน์นะฮะแต่ เราดูนี่ก่อน แต่ว่าถ่านนะครับ มันไม่ได้มีที่ใส่ถ่าน4ก้อนเหมือนของ DABAN นะฮะ มันจะเป็นถ่านชาร์จมาให้เลย1ก้อนนะครับตัวนี้ คือถ้าถ่านหมดปุ๊บคุณก็ไปเสียบที่ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จเอาแค่นั้นเองนะครับ ก็ตรงนี้นะฮะมีถ่านมาให้แล้วก็มีที่กั้นถ่านด้วยดึงออกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้งานแล้ว เรียบร้อยนะครับปิดฝาคืนไปก่อน ก็ตัวกล่องนะครับมีสาย2เส้นเหมือนของ DABAN นะครับนี่เหมือนกันเลยก็จะเป็นปลั๊กด้านหนึ่งแล้วก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่เอาไว้ติดกับ Action Base นะฮะ ตรงนี้นะครับกล่อง วางไว้ก่อนแล้วก็รีโมทนะฮะ รีโมทตัวนี้ผมแกะออกมารอบนึงแล้ว มันจะมีที่กั้นถ่านเอาไว้เช่นกันคือไอ้ตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ไอ้แผ่นใสๆเนี่ยเห็นไหม มันเสียบกั้นถ่านเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้ถ่านนะมันใช้งาน นะก็ดึงออกแค่นั้นนะครับ และถ่านของรีโมทตัวนี้มันจะเป็นถ่านกลมๆนะฮะ ซึ่งมันจะมีขายตามร้าน นาฬิกาเดี๋ยวขอแกะก่อน นี่นะฮะ ถ่านมันเป็นแบบนี้ ก็รหัสถ่านนะครับถ้าเราไปหาซื้อมันจะเรียกว่า CR2025 นะครับตามรหัสข้างบนเลย นะครับใส่คืนกลับเข้าไป แล้วก็ไฟนะฮะมันจะประกอบมาให้เสร็จเลย ซึ่งเราสามารถถอดได้เหมือนกันนะมันเป็นปลั๊กเหมือนกันแหละนะครับ เพราะว่าตอนที่เราต้องประกอบเข้าตัวหุ่นนะเราต้องแยกออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะติดกาวเหมือนเดิมนะเพื่อให้เราดูง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาสายของกล่องเนี่ยที่เป็นปลั๊ก นะครับ มาเสียบกลับเข้าไปที่ตรงนี้ เหมือนกันเลยนะครับ แบบนี้ดีกว่า นะฮะ ว่าแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดเลย ก็เอานะฮะเดี๋ยวผมจะทำการเทสไฟให้ดูแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายรีโมทให้ฟังก่อนละกันนะครับเพราะตอนกดเนี่ยมันคงไม่เห็นนะครับว่าผมกดอะไรบ้างนะผมจะปิดไฟนะครับ ก็ในรีโมทนะครับมันจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ1ปุ่มแล้วก็เป็นปุ่มที่เป็นตัวอักษรเนี่ยตัว H นะครับมันน่าจะย่อมาจากส่วนหัวนะครับก็คือ Head นะครับแล้วก็ GN ก็น่าจะเป็นเตานะครับแล้วก็ตัว B เป็น Body ซึ่งตรงนี้นะครับไม่ว่าคุณจะกดไฟอะไรไม่ว่าคุณจะกดปุ่มอะไรก็แล้วแต่ไฟมันจะติดทั้งตัวนะครับแต่ถามว่ามันแยกเนี่ยมันแยกเพราะอะไร ไอ้ตัว H นะครับมันจะเป็นการเล่นไฟที่เฉพาะหัวนะฮะคือเรากดลงไปเนี่ยไฟมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับกดอีกทีมันก็เปลี่ยนนะครับกดอีกทีมันก็เปลี่ยนซึ่งมันสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด10 สีด้วยกันตรงเนี้ยมันมี10 สีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว GN เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับตัว B ก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับมี10 สีเหมือนกันหมดนะฮะ ส่วนปุ่มที่เป็นคล้ายๆกับรูป ชีพจรเนี่ยนะครับมันเป็นการเล่นไฟแบบออโต้นะฮะแต่ว่าแต่ละปุ่มเนี่ยจะทำงานไม่เหมือนกันเลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มเลยนะครับอย่างแรกนะครับเปิดสวิตช์ที่กล่องก่อนนะจะมี on off นะ ปึ๊บนี่ นี่คือเปิดแล้วนะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่าจะมีไฟขึ้นมาที่ตัว GN กับหัวนะฮะ ซึ่งเป็นไฟบอกว่าเราพร้อมแล้วนะครับ เรา standby แล้ว ว่าแล้วเราก็ต้องเริ่มที่อะไรก่อนดี ผมจะกดที่ตัว H ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ จะสังเกตได้ว่ามันติดทุกดวงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างโชว์ไฟ ออกมาหลายสีอยู่นะครับ เท่าที่ผมมองเห็นนะ เนี่ยอย่างหลักๆก็จะมี สีขาว สีฟ้า สีแดง สีเขียวนะครับ ที่มันโชว์ออกมาตรงนี้นะครับ ทั้งตัวเลย แล้วต่อไปนะครับ ผมจะกดตัว H ซ้ำนะฮะ จะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นสีแดงนะครับ ที่หัวเป็นหลักเลย แล้วก็จะมีบางจุดนะครับที่ตามขึ้นมานะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยผมกดตัว H วนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆทั้งหมด10สีนะฮะ ก็เริ่มจากสีแดงนะครับ สังเกตกันเองนะ ผมจะกดไปเรื่อยๆนะฮะ สีแดงนับเป็น1แล้วกัน เดี๋ยวผมจะนับให้ฟัง <coughs> 1นะแดง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และสีแดงครบ10สีนะฮะ ก็คืออันเนี้ยไฟทั้งหมดมันโชว์มาได้10สีนะครับ ซึ่งตรงอื่นก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการกดที่ตัว GN นะฮะ จะเป็นการเปลี่ยนสีจะเป็นการเปลี่ยนสีที่ตัวไดนะครับ กดครั้งแรกมันจะเริ่มไปที่สีแดงก่อนนะครับ แล้วมันก็จะวนเหมือนกับตรงส่วนหัวเหมือนกันนะครับ1เนาะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และ สีแดงครบ10สีนะครับ ต่อไปโชว์ตัว B นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนสีแทบจะทั้งหมดเลยนะครับเริ่มต้นสีแดงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อไป นี่ครบแล้ว10สีทำได้เหมือนกันนะครับ ทั้ง3ปุ่มนะครับ ต่อไปนะฮะผมจะกดตัวขวาบนที่เป็นคล้ายๆกับรูปเดี๋ยวเปิดไฟก่อน จากเมื่อกี้นะครับที่ผมเล่นแค่3ปุ่มนี้นะครับแล้วหลังจากนี้ผมจะเริ่มกดปุ่มนี้นะครับแล้วก็ตามไปด้วยปุ่มนี้แล้วก็ปุ่มนี้นะฮะว่าไฟมันจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเอานะฮะเริ่มนะครับปุ่มขวาบนก่อนนะ นี่จะเห็นได้ว่าไฟมันติดทุกดวงนะครับเราจะติดสีอ้อมัน นี่นะครับก็จะสังเกตว่าไฟมันมีการเล่นสีของมันนะก็คือจะแบบ หรี่แล้วก็เร่งสว่างหรี่แล้วก็เร่งสว่างแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่มันไม่เปลี่ยนสีเลยใช่ไหม มันจะอยู่แค่นี้เหรอ แต่ดูกันไปแป๊บนึงก่อนนะ ผมว่าโหมดนี้มีแค่นี้แหละ นะฮะ อ่ะต่อไปนะครับเรามาดูปุ่มซ้ายล่างนะครับว่ามันจะออกเป็นยังไง เอาละ นี่ ปุ่มซ้ายล่างนะ ไฟมายังกับดิสโก้เทคเลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีการเล่นไฟแวบไปแวบมาตลอดนะฮะ ถ้าดูเผินๆนึกว่าศาลพระภูมิ <laughs> ว่าไหมเหมือนไฟศาลพระภูมินะ <laughs> อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ มันก็คงจะโชว์ทุกสีที่มันมีแหละนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นปุ่มขวาล่างนะครับปุ่มสุดท้ายนะฮะว่าไฟมันจะเล่นเป็นแบบไหน เริ่ม โหมดนี้จะเป็นการเล่นไฟ ทุกดวงนะครับให้เป็นสีเดียวกันนะครับและก็จะหรี่พร้อมกันแล้วก็สว่างพร้อมกัน จะเปลี่ยนไปเรื่อยน่าจะครบ10สีเลยทีเดียวนะครับ ก็ตรงนี้นะครับถ้าใครซื้อไปเนาะสำหรับคนที่ชอบแบบชอบดูไฟนะผมว่าเพลินดีนะ ผมว่ามันสนุกดีอะ <laughs> นะ ก็ตรงนี้นะครับก็ให้ดูเท่านี้แล้วกันนะฮะว่าไฟมันมีประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเปิดไฟก่อน เอานะฮะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไฟที่ผมได้เอามาโชว์ในวันนี้นะครับก็ เราได้เห็นความแตกต่างระหว่างของ DABAN ของ MJH ไปแล้วนะครับซึ่งความต่างก็คือไฟของ MJH นะครับมีสีที่มากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีลูกเล่นในการที่จะเปิดให้มันแบบว่าเป็นโหมดออโต้เนี่ยได้เยอะกว่านะครับและได้หลากหลายมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ ไฟชุดนี้นะครับจะได้ใส่ลงไปที่ตัว Exia แน่นอนนะครับเพราะว่าทางเจ้าของนะครับเขาก็บอกมาแล้วว่าให้ผมเอาไฟชุดนี้ใส่เข้าไปที่ตัว Exia นะฮะ เพราะฉะนั้นไฟของ DABAN เราจะไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับซึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะโชว์อีกทีตอนที่ผมประกอบตัวหุ่นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามถ่ายคลิปวิดีโอที่สวยมาให้ดูนะครับว่าไฟมันอยู่ที่ตัวแล้วมันสวยแค่ไหนนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง Gunplaman ด้วยนะครับ ก็ส่วนหน้าจะเป็นอะไรกดกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็น Exia นี่แหละนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ